วันนี้คิดว่าจะมาล่องเรือ ในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ได้โทรมาจอง ตั๋วไว้แล้วนะครับ มีสองท่านะครับฝั่งโน้นก็ลงเรือได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามไอคอนสยามนะครับ ส่วนวันนี้ผมมาก็อยู่ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งของไอคอนนะครับ แสงมาจากทุกทิศทางครับอาจจะ ชัดบ้างไม่ชัดมากนะครับ ยืนรอเรืออยู่ครับตอนนี้ ไม่ใช่ยืนรอลิงครับยืนรอเรือ บรรยากาศทั่วๆไปนะครับในเวลาค่ำคืนนะครับ ขณะนี้ก็เวลาประมาณ สิบเก้าจุดสามสาม นะครับ มีการชักว่าวไปดูด้วยนะครับมีว่าวตัวโตนะครับ
วันทอง สวัสดีค่ะ จำได้ไหมคะ
สติ๊กเกอร์ก่อนนะครับแต่ถ้าติดก่อนหน้านี้จะได้เอาไปซื้อหวยครับตอนนี้ซื้อไม่ทันแล้วครับ
เรามาเซตเดียวกันไง
<laughs> ดูท่ายืนของหลานสาวผมเลยครับยืนได้มั่นคงมากเลยครับ เจ้าหน้าที่จะถ่ายรูปส่งไปที่เรือนะฮะ กวนผมคืนนี้ครับ น้องสาวคนนี้ครับคนนี้ทำให้ผมได้ลงเรือครับผมมาหลายครั้งแล้วผมไม่เคยได้ลงครับ วันนี้ฝันเป็นจริง สภาพทั่วไปนะครับของเวลาค่ำคืนของการที่จะ ล่องเรือนะครับ ก็ หลักร้อยครับได้เลยก็ได้ล่องเรือครับในช่วงของโควิด นะ ช่วงโปรโปรโมชั่นนะครับ ขณะนี้ก็จะเข้าคิวนะครับต่อคิวเพื่อลงเรือเรือมาแล้วนะครับ ครับขึ้นมาแล้วก็จะมีน้ำส้มมีน้ำเปล่านะครับ รอพวกเราอยู่นะครับ
ขออนุญาตแจ้งลูกค้าทุกท่านทราบนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะลุกตักอาหารทางเราเตรียมถุงมือไว้ในซองเครื่องมือที่อยู่บนโต๊ะของลูกค้าในแต่ละท่านแล้วนะครับ ขออนุญาตแจ้งลูกค้าทุกท่านทราบนะครับ
นี่
ก่อนที่ลูกค้าจะลุกตักอาหารทางเราเตรียมถุงมือไว้ในซองเครื่องมือที่อยู่บนโต๊ะของลูกค้าในแต่ละท่านแล้วนะครับ
ถุงมือครับถุงมือช้อน อยู่นู่น
และตอนนี้บุฟเฟ่ของเราได้เปิดให้บริการแล้ว ขอเชิญลูกค้าตักอาหารได้เลยครับ รบกวนสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ต้องใส่ถุงมือทุกครั้งนะครับแล้วเดินไปตักบุฟเฟ่
Ladies and gentlemen, please don't forget to wear your face mask every time you go to the buffet area.
อยู่ตรง โซนโซนตรง กลางของเรือนะครับ อยู่อยู่ ตรงกลางนะครับตรงกลางโน้นกลางตักขึ้นมานะครับ
And don't forget to use
แต่ที่ตักอาหารแต่เราต้องใส่ถุงมือยาง
the gloves inside of the
ถุงเอ่อถุงมือพลาสติกก่อนนะครับซึ่งอยู่ในถุงนี้นะครับ
silverware at the top of the table.
Lionel Richie.
มันครับพี่น้องมันมัน มันครับ
Once again, if you have a song request, please do let us know.
ไม่ใช่ถั่วครับมันครับ
And if we know it, we will try to sing it for you.
เพราะเพราะคนคนนี้คนคนนี้
On our right side, we are now approaching the Grand Palace,
ครับ ที่ ทำให้ผมได้มาล่องเรือนะครับ
Wat Phra Kaew,
ผมมาหลายครั้งแล้วครับแต่ไม่ได้ลงนะ
Palacio Grande on
ครับเพราะผู้หญิงคนนี้ครับ
You can take a lot of pictures so you can have lots of souvenir
คนนี้ <laughs> กับผู้ชายคนนี้ <laughs>
um, here at Camiguin Cruise.
มีรายการแสดงด้วยนะครับ นี่เขาเรียกว่าระบำบนบนเรือนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขารำอะไรนะครับแต่รู้ว่ารำบนเรือนะครับ พี่ดินนี่เขาเรียกรำอะไรอ่ะพี่ดิน
รับขวัญข้าว
ฮะ
รับขวัญข้าว รับขวัญข้าว
รำฝันข้าวนะครับแต่ รู้สึกว่าเราจะรำขวัญอะไรอื่นมากกว่านะครับเนี่ยไม่ใช่ข้าวครับ มีเรือวิ่งผ่านไปนะครับก็ทั้ง ตลอดทริปก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ไปกลับ ตอนนี้ก็หลายคนก็มีความสุขกับการรับประทานอาหารนะครับไม่ได้ดูชมวิวเท่าไหร่แล้วครับ ถ้าขืนช้าไม่ทันครับบุฟเฟ่ครับ บรรยากาศบนเรือนะครับบรรยากาศบนเรือ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับการล่องเรือในเวลากลางคืนนะครับ เที่ยวแคมปิ้งมานานนะครับกางเต็นท์นอนบนป่าบนเขาวันนี้ลองมา เที่ยวในเมืองกรุงเทพนะครับ ลองดูว่าแสงสีกรุงเทพเป็นอย่างไรนะครับหลายคนมากันจนชินจนบ่อยนะครับแต่สำหรับผมเป็นครั้งแรกนะครับ อันนี้น้องๆอนุญาตได้ถ่ายรูปนะครับ ก็เป็นการขำขันจริงๆเขาก็รู้นะครับว่าพระรามสะพานพระรามแปดแต่เขาแกล้งผมหยอกนะครับบอกพระรามพุทธ แต่วันนี้มันเป็นสะพานวันอะไรนะวันนี้ วันนี้วันอะไรฮะ อ่าสะพานสะพานพฤหัสนะครับวันนี้ นี่ออกมาส่วนของหัวเรือนะครับ แต่ว่าโต๊ะของผมอยู่ด้านในนะครับ ขอบคุณมากครับน้อง เที่ยวก่อนแก่
อะไรหนูไปติดตามนะ
เที่ยวก่อนแก่นอนในรถปาเจโร่แล้วจะพิมพ์มันจะเด้งขึ้นมา
เที่ยวก่อนแก่เหรอ
เที่ยวก่อนแก่นอนในรถปาเจโร่
อ๋อเล่นเล่นเข้ามา
แต่วันนี้ไม่ได้นอนในรถวันนี้มานอนบนเรือ ก็ทานอาหารไปด้วยนะครับชมการแสดงไปด้วย ดูธรรมชาติของการใช้ชีวิตของสังคม ข้างคลองริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไม่ใช่คลองนะครับแม่น้ำนั่นนะครับ น้องๆบริการดีมากเลยครับ เคลียร์จานแต่ไม่เคลียร์ใจครับ
พี่ขอด้วยได้ไหมอะน้ำแข็ง
หนุกหนานครับหนึ่งชีวิตนะครับนั่งหนึ่งครั้งหนึ่งของชีวิต ผมก็อายุมากแล้วนะครับก็ไม่เคยล่องเรือนะครับ วันนี้มาล่องเรือหารักนะครับ
จะได้รักและจะได้หัวแตกครับ
หนุกหนานครับพี่น้อง แต่น้ำมะกอกนิดหน่อยนะครับได้น้ำมะกอกน้ำมะกอก อ่า
น้ำลำไย
อ่า นี่น้องโบสั่งมาจากมาเลเซียนะครับ คนโน้นน้องพีรินนะครับมาจากอินโดนีเซีย อ่าคนโน้นน้องแป้งนะครับมาจากฟิลิปปินส์นะครับฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์นะครับคนโน้น น้องสาวนะครับมาจากออสเตรเลียนะครับ อ่านี่น้องน้องอะไรนะ น้องน้องเก่งนะครับมาจากเชียงใหม่นะครับมาจากเชียงใหม่ <laughs> คนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่ามาจากไหนนะครับ มาจากใจ เพื่อนๆของน้องพี่นะครับ บรรยากาศนะครับคือนะครับกองบัญชาการ กองทัพเรือนะครับ ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ครั้งแรกของการเที่ยวก่อนแก่นะครับ เที่ยวอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับหลานๆพามาเที่ยววันนี้นะครับ
Amiga, amiga. Vamos, vamos. Baila, baila, vamos.
เรือกลับมาแล้วนะครับ
Mi amiga, mi amiga, baila, baila. Baila.